โอ้ตาเท่งเอ้ยขืนใช้เวลานานๆมากไปมันก็ไม่ไหวนะโว้ย
เออนี่ฉันว่านะพวกเราเนี่ยน่าจะมองหาอาชีพเสริมกันบ้างนะมัวแต่มานั่งขายของอย่างเงี้ยมันไม่รวยหรอก
อาชีพเสริมอะไรล่ะฮะพวกเราเป็นแม่ค้าโว้ยจะไปทำมาหากินอะไรขายเป็นอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
อืมจริงด้วยจ้ะป้าแล้วอย่างความรู้อย่างอื่นพวกเราก็ไม่มีนะ
ถึงมีความรู้นะก็ทำอะไรไม่ได้หรอกมันไม่มีทุน
แล้วเองจะให้ข้าไปขายเครื่องสำอางหรือไงอีแหนมหน้าข้าเกิดมายังไม่เคยแต่งเลยนะเว้ย
โอ้ยป้าหน้าอย่างฉันอย่างป้าเนี่ยขายเครื่องสำอางอ่ะใครเขาจะซื้อโน่นมันต้องอย่างมันจอยโน่น
เออก็นั่นแหละสิแล้วอย่างนี้จะให้ไปทำอะไรวะ
อืมไอธุรกิจที่ฉันจะแนะนำเนี่ยมันก็เกี่ยวกับค้าค้าขายขายเนี่ยแหละพวกเราทุกคนเนี่ยทำได้สบาย
ฝรั่งทำได้ไหม
อุ้ยได้สิพ่อคุณก็แค่ไปรับบัตรเติมเงินโทรศัพท์มือถือมาขายก็แค่เนี้ย
เออเฮ้ยเขาว่าขายดีด้วยใช่ไหม
อุ้ยนี่กำไรวันเป็นพันๆเลยนะ
เฮ้ยเป็นเล่นไปนะ
อุ้ยจริงนี่ขายไม่หมดก็คืนได้ของก็ไม่เน่าไม่เสีย
โอ้เฮ้ย
น่าสนใจว่ะน่าสนใจ
กำไรยิ่งกว่าลอตเตอรี่อีก
โอ้
ไม่เลวเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันต้องใช้เงินทุนเยอะไหมล่ะเวลาซื้อเออ
เอาก็นี่ไงรวมรวมทุนกันนี่ไง
เออเราเอาอย่างนี้ดิ รวมทุนกันมา ไปซื้อมาแล้วมาขายหน้าร้านให้ก็ได้
เออ
เอาไหม
ไม่เลวเว้ยไม่เลว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราจะไปรับบัตรเติมเงินจากไหนละจ๊ะ
ก็เจ๊รำพาไงนี่แกขายราคาต่ำกว่าร้านอื่นๆก็เป็นสิบสิบบาทเลยนะ ถ้าสนใจน่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้
โอ้เนี่ย
ไหม
เฮ้ยเร็วนะ
ฉันว่างี้ไหมฉันว่านะพวกเราลงทุนกันนะคนสักห้าร้อยพันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปรับบัตรมารวมๆกันขายเป็นไง
ไม่มีปัญหาห้าร้อยไม่มีปัญหาหรอก
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ทำไมอะ คนทำไมกินไม่เป็นเหรอ
ผมกินก๋วยเตี๋ยวเป็นแต่ว่า ทำไมน้ำมัน มีอะไร
เขาใส่เลือดอะ
แล้วเป็นเป็นไฟ
ผมไม่กินเลือดผมไม่ใช่พี่
เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจ้าอร่อยนะลองชิมดูสิ
กินไปเถอะน่ะ อร่อยนะ
อร่อยแน่นะ
อืม กินไปเถอะน่ะ เป็นไง
อร่อย
อยากได้แฟนคนไทยอ่ะก็ต้องหัดกินอาหารไทยแบบนี้แหละจ้ารู้ไหม
คือไม่ใช่แฟนนะคะ คนขับรถน่ะ
ตายคนขับรถหล่อขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะเนี่ยนี่ไปหามาจากไหนจ๊ะเนี่ย
ไปเก็บตกมาจากถนนข้าวสารนะคะเซอร์ซ่าโดนไกด์ผีรูดซับสมดตัวเลย คนของหนูสงสารก็เลยเก็บมาชุบเลี้ยงค่ะ
โหน่าสงสารเนอะแล้วเนี่ยกะจะอยู่เมืองไทยเลยหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ผมก็คิดอยู่เหมือนกันครับว่าอยากจะอยู่เมืองไทยเพราะว่าผู้หญิงไทยน่ารักทุกคนเลย ผมชอบ
แม่ค้า ว่าไงวันนี้จะได้กินก๋วยเตี๋ยวไหมเนี่ย
อุ๊ยตายแล้วขอโทษค่ะรอสักครู่นะคะ
นิสัยดี
เกลียดเธอจังและเคยเข้าใจบ้างไหมแล้วทำไมไม่ไปให้พ้น
กินให้หมดเลยนะ
ยิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอยิ่งคิดยิ่งชอบกลทำไมถึงหนีไม่พ้นคน
เดี๋ยวผมก็ ขี้แตกหรอก
จำเอาไว้เลยนะ
อย่างเธอ
ผู้หญิงไทยเนี่ยนอกจากจะน่ารักแล้วยังมีเขี้ยวเล็บ
เราเคยทำบาปอะไร
ก็ไม่ยอมใครง่ายๆด้วย
ไว้ ทำไมทำไมต้องเจอ
ผมรู้แล้ว
ทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับเธอ
กินเลยกินให้หมดด้วย
เกลียดเกลียดเธอเหลือเกิ
คิดว่าคนเดือนเขินผม
น เกลียดจนเก็บไปคิดเกลียดจนเก็บไปฝัน ทรมานมันนานจนนอนละเมอ
แหนมบอกกับผู้ค้าตลาดมหารวยแล้วนะคะเรื่องบัตรเติมเงินนะคะ
เหรอแล้วพวกมันว่ายังไงกันบ้างล่ะ
ส่วนใหญ่ก็สนใจนะคะเนี่ยแหนมก็เลยกะว่าจะให้มาเป็นเครือข่ายแหนมนะคะ
เออก็เอาสิแต่ระวังนะอย่าให้มีปัญหาเรื่องเงินนะตอนนี้ขายไม่ค่อยดีกันไม่ใช่เหรอ
ก็รอปรับปรุงในตลาดอยู่นะคะ
อืม
ถ้าเข้าที่เมื่อไหร่ก็คงจะดีขึ้น
อืมก็ดีแล้วถ้ามีเงินมาซื้อเนี่ยนะเจ๊ก็ขายบัตรให้
ขอบคุณค่ะเจ๊
เป็นไรอะ เป็นไรเนี่ย โอ้ย ลองไปดูได้ไหม
ได้ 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 ได้แปลว่า ตาย
อืม
ได้ ได้ ดูได้
อะไร นี่ดูแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ บอกให้ผมดูผมก็ดูอยู่มีควันออกมาด้วยดูไหม
ทำไมไม่เช็ครถก่อนที่จะออกมาแล้ว
ขับมาไกลขนาดนี้ รถมันก็ต้องร่วนมั่งแหละ
รวนอย่าไม่ใช่ร่วน
ร่วน
เออ
ร่วน ร่วนเหมือนดูอ้วน
พอแล้ว ไงอะ
ตาลงมา ลงแล้ว
ลงไปไหน
ลงไปเข็นรถ
จะบ้านี่ นายใช้ผู้หญิงเข็นรถเหรอเนี่ย
ทำไม ขับเป็นหรือเปล่าถ้าขับเป็นก็มาขับขับไม่เป็นก็ไปเข็น
ลงไปเข็นเลยป่ะ
พูดแบบนี้แปลว่าขับเป็น อ๋อโอเค โชคดีมีคนขับตุกๆเก่งมาด้วยโชคดีของฝรั่ง เอาเลย จะเข็นต้องทำยังไง เวลาเข็นตุกๆต้องทำยังไง ผมไม่ได้ยินอะไรหรอ
ก็บอกมาดิ
แปลว่าอะไรแปลว่าขับไม่เป็นใช่ไหม บอกผมแต่แรกก็จบแล้ว เริ่มจาก มือเอามือ มือ
มือ
ไม่รักเข้าใจ จับไว้กำไว้แบบนี้แบบนี้ จับไว้ yeah แข็งแรงจับแข็งแรง
ปล่อยได้ยัง
จับเล่นๆไม่มีอะไรต้องจับเวลาขับรถไม่มีอะไร ขา ขา นี่คือขา นี่คือเท้า
นี่
คือข้อเท้า
ขับรถไม่มาตรวจสภาพขาฉัน
ผมรู้ผมสอนภาษาอังกฤษ เหยียบที่คลัตช์ เหยียบไว้ เวลายก คือไม่เหยียบเวลาเหยียบคือเหยียบไป โอเครอดเดียว เป็นหน้าที่ของ professional ยังไงต่อ ทำไงต่อ มือ มือ จับไว้ ไม่จับแรงๆต้องจับนานๆนี่คือ gas hit the gas แต่อันนี้เป็น bit ไม่ใช่ hit
อืม
bit เหมือน เหมือน
มอเตอร์ไซค์
อ่า ว่า bit รถจะพุ่ง อันนี้คือ ต้องทำแบบเมื่อกี้นี้ ต้องทำแบบนั้น
นี่
ไม่ไม่ได้คนจะเหยียบต้อง warm up
ไม่ต้องวอร์ม
โอเคแข็งแรง brake อันนี้คือ brake อันนี้ brake อันนี้ เหยียบไว้
เหยียบไว้ทำไมอะ ไว้นี่สิ
ไม่ได้ถ้าเหยียบเบรกรถจะมาวิ่ง เหยียบที่พัก
อืม